มรู้ไหมว่าที่เขาใส่ สำรับอย่างนี้ ไว้ข้างโลงแบบนี้ เขาใส่ไว้เพื่ออะไร คุณโยม โยมเห็นสำรับกับข้าว ที่ลูกหลาน เขาใส่ให้ผู้วายชนหรือเปล่า โยมดูสิ ต่อให้ใส่ของดีขนาดไหน ก็ไม่เห็นคนตาย จะลุกขึ้นมากินลุกขึ้นมาทานได้ มีแต่มด มีแต่แมลงวันเท่านั้น ที่จะกินได้ โยมรู้ไหมว่าที่เขาใส่ สำรับอย่างนี้เขาใส่ไว้เพื่ออะไร ก็คือสอนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาไม่ได้ใส่ให้คนตายไว้กินหรอก ไม่มีคนตายคนไหน ที่จะลุกมาทานข้าว ลุกมาดื่มน้ำได้ มีแต่คนที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น ที่สามารถที่จะทาน สามารถที่จะดื่มได้ ฉะนั้นที่เขาใส่ให้เราเห็น ก็คือ ให้ลูกหลานทั้งหลาย จงตระหนัก ถึงพ่อแม่ ตระหนักถึงการเลี้ยงดูพ่อแม่ ว่าตอนอยู่เราควรที่จะเลี้ยงท่านมากกว่าตอนตาย ตอนท่านตายไปเป็นผี ต่อให้เราจัดสำรับ ใส่ของดีขนาดไหน ก็ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ตายแล้วจะลุกมาทานได้ ฉะนั้นตอนท่านอยู่ เขาจึงจัดให้เป็นปริศนาธรรมว่า ยามใดที่พ่อแม่ยังอยู่ ให้เราจัดแบบนี้ส่งให้ท่าน จัดแบบนี้ให้ท่านได้ทาน ดีกว่ามาจัดตอนท่านตายแล้ว ท่านไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสที่จะลุกมาทานได้อีกแล้ว ฉะนั้นปริศนาธรรมนี้จึงขอสอนญาติโยมทั้งหลายว่า ตอนพ่อแม่อยู่ให้เราเลี้ยงกาย ตอนท่านจากไป ให้เราเลี้ยงวิญญาณ หรือว่าตอนอยู่ให้เราอุปถาก ยามท่านจากให้เราอุปถัมภ์ก็ขอฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับลูกหญิงชายทั้งหลาย ก็ขอเจริญพร เจริญธรรม